ค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ ถ้าใครมีประเด็นข้อข้องใจหรือว่าต้องการโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์วีรศักดิ์นะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 02 338 3596 7 นะคะระหว่างที่เรา พูดคุยกันไปนะคะท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้เรื่อยๆอาจารย์วีรศักดิ์ก็พร้อมที่จะตอบนะคะแม้ว่าเราจะคุยในประเด็นอื่นนะคะเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ครับครับ ครับผมครับ ครับก็ถามได้ฮะ
แต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามได้ทุกเรื่องเลยนะข้อข้องใจเรื่องของปัญหากฎหมาย
ครับ
ไม่รู้จะถามใครนะเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะเรื่อยๆเลยนะคะค่ะเรามาพูด
ครับ โทรมาได้เลยครับโทรมาได้เลยครับ ก่อนที่ไปต่อประชาคมอาเซียนเมื่อกี้หลังไมค์มีถามพอดีผมนึกได้เรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันก่อนเพิ่งมีคนโทรมาถามผมเรื่องของ
อืม
เขาขาดส่งรถ
อืม
นะครับเพราะเกิดปัญหาในช่วงน้ำท่วม
ค่ะ
แล้วเขาก็ ต่อรอง
เกิน3 เดือนไหมคะเดิมเนี่ยที่เราต้องระบุว่าถ้าเกิน3เดือนถึงยึดได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับเขาเกิน ครับ ครับครับเกิน3 เดือนแล้วคือก็ต้องส่งจดหมายแจ้งล่วงหน้าอีกก็
อืม อืมก็ประมาณ 4
ตกประมาณ 4 เดือน
อ่าค่ะ
เคสที่เกิดขึ้นล่าสุดฮะคือเขาได้มีการตกลงขอผ่อนผันแล้วเขา
อืม
ขาดนั้นไป3 เดือนแล้วก็ตกลงขอผ่อนผันก็จ่ายไปอีก1 เดือน
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาขาดส่งไปอีก3 เดือน
อืม
นะครับแต่ยังไม่มีการแจ้งจดหมายมา
ค่ะ
เขาส่งทีม มายึดรถโดยส่วนใหญ่จะอ้างว่าเป็นตำรวจบ้างอะไรบ้างนะฮะก็คือผมต้องนำเรียนเงี้ยเคสเนี่ยผมก็บอกเขาไปแล้วว่า
อืมอืม ค่ะ
ทาง บริษัทไฟแนนซ์เนี่ยนะฮะเป็นธนาคารหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถทำได้เพราะการที่เขาไปยึดรถเพราะจริงๆเขาจะมีสิทธิ์ยึดรถได้คือต้องพ้นวันที่10เดือนนี้ไปก่อน
อื
เพราะว่ากำหนดเนี่ยมันจะครบ4
ม
เดือนคือในวันที่ 10ของเดือนนี้เขาไปยึดรถเมื่อ
ค่ะ อืม
ศุกร์ที่แล้ว
ค่ะแล้วไม่ทำหนังสือไปสามารถยึดรถได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับพวกนี้ก็จะใช้วิธีการมั่วนิ่มก็มาใส่ชุดซาฟารีมากัน
อืม
4-5 คน แล้วก็ขอดูรถ
อืม ค่ะ
มาขอดูรถขอดูรถหน่อยขอกุญแจไปลองสตาร์ทรถขอดูเข็มใหม่ปุ๊บ
อืม หยิบไปเลยขับไปเลย
แล้วก็เขาถือกุญแจในมือแล้วก็มาชี้มาแสดงตัวว่าเขาเป็นใครนี่เกิดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงคือผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับไม่ว่าใครฮะ เขาจะแสดงตนว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทไฟแนนซ์หรือเป็นใครก็ตามเนี่ยเขาจะต้องทำและดำเนินการตามกรอบของกฎหมาย
อืม
ไม่ใช่มาใช้วิธีการอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันหมิ่นเหม่เข้าข่ายถึง
ค่ะ
การที่จะถูกดำเนินคดีข้อหากรรโชกทรัพย์ได้เลยเพราะการที่คุณไปให้เนี่ยผมนำเรียนอย่างนี้ผมเข้าใจแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าการที่คุณให้กุญแจเข้าไปคุณรู้ได้ไงว่าเขาเป็นพนักงานของบริษัทไฟแนนซ์นั้น
อืม ค่ะ อืม
เคยมีคดีเกิดขึ้นนะฮะว่า
ค่ะ
เขามากุญแจไปก็เข้าใจว่าเราขาดส่งจริง3 เดือนแต่เขาจะมีสิทธิ์คือเข้าเดือนที่
อืมอืม ค่ะ
4เขาก็เอาบัตรอะไรไม่รู้มันเดี๋ยวนี้บัตรมันทำได้ครับมาสแกนปรินเตอร์ครับมาห้อยๆเขาก็ตกเข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทนั้น
มา มาห้อยๆอะไรก็ได้นะคะ อืม
ให้กุญแจรถเข้าไปตัวบริษัทแม่ไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
พอบริษัทแม่ไม่รู้เรื่องเลยมันก็เกิดประเด็นปัญหาว่าเรายังต้องจ่ายค่าเช่าซื้อต่อไหมผมตอบเลยว่าต้องจ่าย
อืม
แล้วรถที่ถูกเอาไปล่ะต้องจ่ายแล้วรถที่เอาไปล่ะ
ต้องจ่ายด้วย ค่ะ
ก็คุณก็ต้องไปตามไล่เบี้ยกันเอาเอง
อืมไม่รู้รถไปกับใครแล้วนะ
เหมือนกับว่าเราผ่อนเอากุญแจ
ค่ะ
นั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและเพิ่งเกิดวันศุกร์ที่ผ่านมาผมก็แจ้งไปว่าโอเคคุณต้องทำอย่างที่ผมนำเรียนคือก็ติดต่อไปที่บริษัทแต่นี้
อืม ค่ะ
ไฟเอาได้แล้วว่าบริษัทเป็นคนส่งมาเป็นธนาคารหนึ่งนะฮะเป็นคนส่งมา
อื ม ค่ะ
แล้วก็ไปยึดตรงนี้เนี่ยผมต้องนำเรียนอย่างนี้แต่ว่าธนาคารเขาไม่มีอำนาจทำตอนนี้เขาติดต่อกลับไปเขาเพิ่งแจ้งผมกลับมาเขาเคลียร์กันได้แล้วทางธนาคารขอโทษกันแล้วแล้วก็
อื ม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เคลียร์กันก็ยอมผ่อนกันไปเพราะจริงๆเนี่ยต้องนำเรียนอย่างนี้ครับคุณปุ้ยว่า
คือ อืมอืม ค่ะ
บางครั้งเนี่ย พวกบริษัทกฎหมายก็ดีหรือพวกธนาคารบางทีก็ไปใช้สิทธิ์เกินส่วนคือไปลักไก่
อืม
สิ่งที่น่าสงสารเคสนี้คือเป็นชาวบ้านที่เขาไปถูกยึดรถที่เขาไปสมุทรสาคร
ค่ะ อืมอืม
เขาไปกับลูกเขาไปกับครอบครัวเขางงถูกเอาไปก็ต้องนั่งแท็กซี่กลับมา
อืม <laughs> ไม่รู้ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ใช่ไหมคะเพราะว่าอืม
ครับ แล้ว พวกนี้เขาขับรถประกบเลยนะฮะเขาขับรถตามเลยว่ารถไปที่ไหนยังไงอย่างไร
ค่ะ โอ้เขาตรวจสอบได้หมดเลยคล้ายๆเหมือนเป็นสายสืบนะอืม
เขารู้ครับ ครับเขารู้เลยว่าเพราะเขาจะมีค่าในการยึดรถได้หนึ่งคันได้เงินประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะดังนั้นเลยถ้าเรื่องของการเช่าซื้อรถแล้วเนี่ยถ้าคุณกำลังเช่าซื้อรถอยู่
ครับ
แล้วเกิดไม่มีเงินจ่าย3เดือนนะคะแล้ว
แล้วต้องมีจดหมาย
มีจดหมายเข้ามาอีก1เดือนเป็นเดือนที่4 หลังจากนั้นเขาถึงจะยึดรถได้นะคะถ้าสมมติว่าเราไม่ชำระแล้ว3เดือนยังไม่มีหนังสือมาไม่มีสิทธิ์ที่เขาจะยึด
ครับ เดือนที่สี่ครับ ถูกต้องครับ ก็ยังครับยังจะยึดไม่ได้แล้ว
นะคะ ถ้ามีคนมาเจ้าหน้าที่มาเราสามารถโทรไปสอบถามธนาคารที่เราผ่อนจ่ายกับเขาอยู่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับคือถ้าเป็นผมก็ยังไม่ให้เพราะผมก็จะมีอะไรหลักฐานยืนยันว่าคุณเป็นตัวแทนของธนาคารมาหรือจากบริษัทนั้นมาคุณมีหนังสือมอบอำนาจไหม
นะ อืม อืม ค่ะ อืม
ต้องถามเขาเลยครับเวลาถ้าคนเหล่านี้มา
ค่ะ
ครับถ้ามีคนเหล่านี้เข้ามาเนี่ยก็ต้องถามว่าคุณมีหนังสือมอบอำนาจป่ะ
ค่ะ อืมนะ
ถ้าไม่มีก็ต้องไม่ให้เพราะอย่าลืมมันมีคดีเกิดขึ้นบางทีพวกมิจฉาชีพเนี่ยเอาเหตุตรงนี้แหละ
ค่ะ
ไปได้ข้อมูลมายังไงผมไม่ทราบเขาเอาตรงนี้แล้วไปยึดรถของเราไปแล้วหายไปเลย
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจเอาไว้นะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านค่ะคุณนิรัตน์จากนครปฐมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณนิรัตน์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับคุณนิรัตน์ครับ
ครับ
ปรึกษาเรื่องอะไรคะ
เดี๋ยวขอเรียนสายอาจารย์หน่อยครับ
ครับคุณนิรัตน์ครับเชิญครับ
ค่ะอาจารย์อยู่ตรงนี้ค่ะ
อาจารย์ฮะพอดีลูกชายผมนี่นะ แกทีแรกไปตกลงซื้อที่ดินเสร็จเขาตกลงขายนะฮะ
ค่ะ
ตกลงขายก็เลยเขาให้ไปปลูกบ้านเลยอยู่ในนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ปลูกเสร็จแล้วต่อมาเสร็จปั๊บเขาบอกว่าที่เขาอยู่อะไรสหกรณ์หรืออยู่ธนาคารอะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะเขาก็เลยบอกยังโอนไม่ได้ตอนหลังทำไปทำมาเขาเกิดไม่ขายอีก
ครับ
แล้วที่บ้านผมก็ปลูกเข้าไปแล้ว
อืมครับ
นะฮะ ก็อยู่มาหลายปีแล้วฮะตอนนี้
กี่ปีครับ
อืม
ก็เขาเลย ลูกสาวผมก็เลยไปทำสัญญานะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไปทำสัญญา30 ปี
สัญญาอะไรครับ30 ปีครับ
ไอ้สัญญาอยู่ฟรีฮะแล้วก็ต้องรื้อถอนได้ด้วย
ครับ
แล้วเงี้ยอาจารย์นี้อย่างนี้เราจะทำยังไงฮะเรื่องบ้านเรื่องอะไร
ผมนำเรียนอย่างนี้ครับอันดับที่หนึ่งคือตอนเริ่มแรกที่เราไปซื้อที่ตรงนี้ได้ทำสัญญาจะซื้อจะขายหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำฮะ
อันนี้ผมคุณนิรัตน์ครับผมนำเรียนนี้เป็นข้อผิดพลาดของเราอย่างที่หนึ่งคือต่อไปเราต้องจำไว้นิดหนึ่งครับว่าเวลาจะซื้อที่กับใครนะฮะโดยที่ก่อนที่จะมีการโอนไปทำสัญญาเราเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขาย ถ้าเราทำสัญญาจะซื้อจะขายไว้ปั๊บเนี่ยต่อมาเขาเปลี่ยนใจไม่โอนเนี่ยเราบังคับโอนได้เลยกฎหมายเขาเปิดช่องไว้ว่าศาลจะมีคำสั่ง ไปที่กรมที่ดินให้แล้วก็ กรมที่ดินพอได้รับคำสั่งนี้ก็จะโอนที่เป็นชื่อให้กับเราเลยแล้วก็เงินไปจ่ายเขาเป็นจบไม่ว่าเขาจะพอใจไม่พอใจเรื่องของเขาครับคราวนี้แต่
ครับ ไม่ทีแรกเขาก็ว่าอย่างนี้ว่าเขาที่อยู่ในธนาคารเขาจะเอาชื่อเราไปลงว่าที่ดินเนี่ยเขาจะขายเท่านี้เท่านี้
ครับ
ปลูกได้เลยเขาพูดอย่างนั้นนะ
ครับ
อืม
ไอเราก็เชื่อเพราะว่าอีกอย่างก็เป็นญาติๆกันอยู่ด้วย
ครับอ๋อเป็นญาติๆก็ได้คราวนี้ผมจะถามนิดนึงว่าแล้วตอนนี้ที่เขาไม่สามารถโอนได้หรือไงครับ
ค่ะ
มันอยู่ธกสหรือยังไงฮะท่าน
มันเป็นที่โฉนดป่ะครับ
โฉนดฮะ
ธกสก็ไม่เกี่ยวฮะถ้าเป็นโฉนดธกสหรืออยู่ที่ไหนก็ตามแปลว่าเขาติดจำนองอยู่ ต้องนำเรียนนี้ไอ้ที่ที่ดินติดจำนองก็สามารถโอนได้นะครับแต่เพียงแค่ผู้รับโอนนั้นโอนไปแล้วเนี่ยต้องรับสภาพในส่วนของหนี้จำนองด้วยอย่างเช่น
ค่ะ
เวลาเราจะซื้อบ้านต้องถามว่าซื้อบ้านพร้อมจำนองซื้อบ้านติดจำนองหรือปลอดจำนอง
ครับ ก็เนี่ยเวลาเราเนี่ยอาจารย์เราซื้อแค่นี้
ถ้า
แต่เขาจำนองกว่าเขาแย้เราขายทั้งหมดนี่เนี่ยปัญหาตรงนี้
ต้องนำเรียนนี้เราก็ต้องหักเนี่ยฮะสมมติที่เนี่ยมีมูลค่า1 ล้านบาทนะครับสมมตินะครับ สมมติมีที่มูลค่า1 ล้านบาท <coughs> แล้วไปจำนองไว้สัก700,000นะครับ เวลาเราจะซื้อที่เนี่ยเราก็จ่ายเขาเพียงแค่300,000ครับส่วนอีก700,000เราก็ไปผ่อนแบงก์เอาเอง
ค่ะ
อ๋อ
อืม
คืออันนี้ต้องตกลงกันครับไปเช็คราคาที่วิธีทางแก้อย่างนี้ครับ
นี่อาจารย์แล้วมันมีทำสัญญานอกประเด็นนะฮะคือทำ30 ปีอยู่ฟรีเลยแล้วถึงเวลาจะเราเขาไม่
ค่ะ
ทีแรกว่าจะบอกขายให้เขาอ่ะเขาก็ยังไม่เคยมีตังค์
ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับจับล็อกโอนเลยดีกว่าครับเพราะอย่าลืมว่า30 ปีมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นไปแล้วฮะเพราะจริงๆเนี่ยเราเสียหาย
อืม ค่ะ
ต้องตามนำเรียนอย่างนี้เลยว่าตอนนี้เราเสียหายเพราะเรา ปลูกบ้านไปแล้วตรงนี้เนี่ยถือว่าคุณหลอกลวงเราด้วยซ้ำเนี่ย
เหรอฮะ
อืม
ถูกไหมฮะเพราะคือจริงๆแล้วคุณตกลงไม่งั้นเราจะไปสร้างบ้านทำไมฮะ
ค่ะ
นั่นนะฮะ
แต่ ข้อผิดพลาดเราผมนำเรียนนี้ถ้าเราคุยกันได้บอกให้เขาเซ็นสัญญาจะซื้อจะขายเราก่อนครับ
เอาทีแรกอาจารย์เลยผมรู้ทีแรกเขามีสัญญาให้ผมอ่ะ
ครับ
อืม
สัญญาไอ้มันก็เป็นญาติๆนะสัญญาว่าที่ตรงนี้ขายเท่านี้เท่านี้
ค่ะ
พอตอนหลังนี้เขาก็มาเปลี่ยนสัญญาคือให้เราอยู่ฟรีไป30 ปีเลย
แล้ว
อืม
แล้วถ้าจะรื้อถอนก็รื้อถอนได้อะไรเงี้
สัญ
ค่ะ
ย
ญาเก่ายังอยู่ไหมครับ
สัญญาเก่าเข้าของคืนไปฮะ
อ๋อค่ะก็ทำสัญญาใหม่อืม
เนี่ยเราพลาดเองฮะอันนี้เราพลาดถ้าเกิดสัญญาเก่ายังอยู่เนี่ยเอาตัวนี้ฟ้องบังคับโอนได้เนี่ยถึงแม้ติดแบงก์อยู่เนี่ยก็ไปโอนเป็นชื่อเราได้
ค่ะ อ๋อแสดงเขาน่าจะรู้เราถึงขอสัญญา
เหรอฮะ
ครับแปลว่าเขารู้แปลว่าเขาเอาเปรียบเราแล้วครับคุณนิรัตน์ครับ
ไปนะคะ อืม ค่ะ ทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์
สิ่งที่ทำได้คือต้องกลับไปคุยแหละครับว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ย
อืม
มันไม่เป็นธรรมกับเราก็ต้องมาคุยกันยิ่งเป็นญาติกันต้องคุยกันชัดเจนว่ามัน
ค่ะ อืม
จะเอาเปรียบเรามันก็ไม่แฟร์ถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการดำเนินคดีกันเพราะว่าเราอาจจะฟ้องเรียกค่าเสียหายค่าบ้านเราสร้างไปเท่าไหร่ถูกไหมฮะถ้าเขาไม่มีจ่าย
ค่ะ
ฟ้องเรียกค่าเสียหายเลยครับเขาไม่มีจ่ายก็เอาคำพิพากษาศาลบังคับเอาที่นั้นขายทอดตลาดแล้วเราซื้อขึ้นคืนกับศาล
ค่ะ
ครับ
คือถ้าเจอคนนิสัยไม่ดีเงี้ยผมแนะนำเลย ก็คือ
คือมันถึงจะได้กันด้วยอาจารย์
ฟ้องเรียกค่าเสียหายเขาเขาไม่มีเงินที่จะจ่ายผมก็จะเอาบ้านของเขาเนี่ยไปขายทอดตลาดแล้วผมก็จะ
เอออาจารย์อย่างนี้เราคิดแล้วเราต่อไปเราจะเสียเปรียบไหมฮะอย่างนี้อาจารย์ถ้าเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย
ไม่เสียเปรียบครับ
ถ้าเราอยู่เรื่อยๆจะเสียเปรียบอืม
อยู่ไปเรื่อยๆเสียเปรียบแน่นอนครับแปลว่า คุณนิรัตน์แบบ สร้างบ้านเนี่ยเขาถูกไหมฮะถ้าต่อมา30
ค่ะ
ปีอย่าลืมคุณนิรัตน์ลองนึกภาพครับวันนี้ซื้อที่
อาจจะซื้อแค่แสนเดียวพอ 30 ปีไปเป็นล้านเลย
ครับ 30 ปีมันหลายล้านแล้วนะฮะหลายล้านนะครับตอนนี้
นะคะอืมเราอะเสียเปรียบนะคะคุณนิรัตน์
เอ๊ะอาจารย์
อืม
ไอ้อย่างนี้มันไล่เราได้ไหม
ไม่ได้ครับก็คือผมต้องนำอย่างนี้เตรียมสวนฟ้องกลับก่อนเขามีสัญญากับเราว่าให้เราอยู่30 ปี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนถูกไหมฮะ
ครับ
ไม่ได้จดทะเบียนเราก็อยู่ได้เพียงแค่3 ปี
อืมเหรอคะอยู่ได้แค่ 3ปี
โอ้ครับผม
ครับว่าสัญญาเช่าถ้าพูดง่ายว่าเป็นเรื่องของสัญญาเช่านะครับกฎหมายบอกเลยว่า
แม้ว่าจะเขียน อืม ถึงแม้จะระบุ30 ปีเหรอคะ
มันก็ไม่
ระบุ 100 ปีก็
ได้เชิงสัญญานะฮะเช่ามันเพียงแต่ระบุว่าเราอยู่ได้ถึง30
อืม
ปีฮะแล้วก็เราปลูกบ้านในนั้นอยู่
ต้องถ้า เราเรียกว่าสิทธิเก็บกินพวกสิทธิเก็บกินต้องจดทะเบียน
ค่ะ
หมดไปแล้ว 500,000 กว่าบาท
ไม่จดทะเบียนก็บังคับไม่ได้ครับ
แล้วเราจ่ายไหมคะเราจ่ายรายเดือนค่าเช่าด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่จ่ายฮะ
อ๋อไม่ได้จ่าย
ไม่จ่ายผมแนะนำอย่างนี้นะครับคงต้องคุยกันวิธีการนี้มากกว่าว่าที่เนี่ยเราปลูกบ้านไปมูลค่าเท่านี้
ค่ะ อืม
คุณจะชดใช้เรายังไงเราไม่อยู่แล้ว
อืม
ครับ
คุณชดใช้ค่าบ้านเรามาดีกว่าถ้าไม่งั้นนะคุณมาให้อยู่เรา30
ค่ะ อืม
ปีเราไม่อยู่แล้วเกิดต่อมาเขาเสียชีวิตไปลูกหลานเขาเข้ามาอยู่เขาไล่เราได้นะฮะ
อืมเราก็ต้องรื้อถอนอืม
ถ้าจะให้อยู่ 30 ปีคุณต้องไปจดเราเรียกว่าจดสิทธิเก็บกินเราสามารถอยู่ได้จนตลอดครบ30 ปีไปจดที่กรมที่ดินนะครับ
ครับ
ค่ะ
เสียค่าธรรมเนียมไม่เท่าไหร่
ครับ
หรือเราคุยกับเขาใหม่ว่าเราขอเป็นสิทธิเก็บกินได้ไหมคะอาจารย์
ครับ
อืม
ถ้าเป็นผมมองว่าก็ถ้าอยากแบบ ละมุนละม่อมขอสิทธิเก็บกินแต่ถ้าไม่อยากคุยกันแล้วก็ต้องบอกว่า
อืม อื ม